นกนก
ฮะ
ว่างไหมเนี่ย
ไปไหน
จะไปตัดผมอ่ะพาไปตัดผมหน่อยได้ไหม
เอา จะตัดทำไม
ทำไม มันยาวเนี่ยมึงเห็นไหมเห็นมันปกตาไหมเนี่ยมันปกตาหรือเปล่า
ไหน เราชอบที่ปลายเป็นปลายแบบเนี้ย ไม่ต้องตัดผมแค่นี้มันก็น่ารักแล้ว
อะไร มันปกตาไม่ใช่ว่ามันน่ารักหรือไม่น่ารักมันปกตาเนี่ย
แค่นี้คุณก็น่ารักสำหรับผมแล้วนะคุณปาย
มันปกตาคุณรู้ไหมเนี่ยมัน
ผมไม่ไม่เนี่ยเอาอย่างนี้ถ้าเกิดมันปกตาใช่ไหม
เอาคุณขึ้นยุ่งผมเองเนี่ย
เชื่อผมถ้าถ้าเกิดคุณปกตาคุณก็มัดขึ้นอย่างเงี้ย อุ้ยน่ารักจะตายน่ารักจังเลยวะ
น่ารักอะไรคุณดูแล้วน่ารักเนี่ย
โอ้ยน่ารักจังเลย
ตายตาย
ไม่ต้องไปตัดนะแค่นี้ก็น่ารักแล้วน่ารักมากแล้ว
ตาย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 
ไป วันนี้นุกมีอะไรจะมาถามปายนะ อย่างเดียว ถ้านุกจะถามปายว่า ปายรักนุกไหม ถ้าเกิดปายยิ้มก็แสดงว่าปายชอบนุกนะ โอเคนะ อ่ะ ไป ปายรักนุกไหม
เออ
ไม่ต้องยิ้มแล้ว
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตายฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉันถอดชุดพลุงพ
บักไหนเศร้านมกูบักไหนจำนมกูบักไหนกำนมกู
มันรั่วแท้
สู้เป็นลูกพ่อไส้บ่
แม่นครับ
บักไหนกำนม
ผมครับ
มาเอาไปสองพันละ
ปายฮักนกหนา
ไป ผมฮักตัวนะ
เออขอบคุณค่ะ
เอา เอฟ ซีส่งมาให้บ่
เออ ใช่ใช่ตัวนี้แหละโอชุบ
เออ แล้วแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้เข้าฉากไหมนี่
อร่อยนะ เข้าดิมึงได้อ่านหรือเปล่าในโรงว่ามึงได้เข้าหรือเปล่า
อ่าน
เอา
ก็อ่านได้เหรอ
เอาชนชนชนไอ้นี่โอ้เอาหน้ากู เฮ้ยกูทำอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ยอีหยังวะไปไปกลับบ้าน